สวัสดีครับผม สวัสดีครับ มื้อนี้พามาเบิ่งรถไถดัดแปลงนวัตกรรมใหม่ จากเดินตามเป็นนั่งขับ แบบระบบไฮดรอลิก มีดันดินได้พร้อมครับ อันนี้ตัวต้นแบบ ตัวลิมิเต็ด ตัวลิมิเต็ดของศิริศักดิ์การช่างครับ นี่ครับ นี่ครับ ศิริศักดิ์การช่าง นี่แหละครับ เจ้าของอันรถเพิ่น เพิ่นเฮ็ด สเปคนี่ 60,000 บาท แบบนี้เลยบ่ครับช่าง 60,000 บาท 60,000 บาท
นี่บ่ต้องใส่โรตารี่ ไปค่าติดผาน
เออ ค่าติดผาน แบบนี้ค่าติดผาน บ่ต้องใส่โรตารี่
ใช้แล้วก็แล้วเลย ขาดคอเลย
อันนี้ผานสี่ ผานสี่ เพิ่นแต่งเฮ็ดขึ้นมาเองครับ
สร้างเองทุกอย่าง
สร้างเองทุกอย่าง ระบบไฮดรอลิกครับ ระบบไฮดรอลิกครับ ใช้งานได้จริง 100% ครับ สตาร์ทมือ สตาร์ทมือครับ มือหมุนครับ บ่แม่นสตาร์ทมือกด ครับ เบิ่งระบบมันจะชัดครับ ดันดินได้ครับ ลองสตาร์ทให้เบิ่งได้บ่ช่าง
ได้ ได้
ถ้าใผสนใจก็ติดต่อ เดี๋ยวผมสิถิ่มเบอร์โทรไว้ให้ข้างล่างคลิปครับ เบิ่งมันสิสตาร์ทโซ่ 60,000 ครับ 60,000 60,000 สเปคนี้เลย 60,000 ยกใบ โอ้ นะครับ ดันดินได้ครับ ดันดินได้ เร่งแฮง เร่งเบา หางครับ หางก็ใส่ได้ครับ อันนี้คือเร่งค่อยซื่อๆ นะครับ มันเลยขึ้นช้าครับ นี่ครับ ระบบไฮดรอลิกครับ ใช้งานได้จริง 100% ครับ
รอบการยก แอดมินเพจขึ้นม้อยเลย ม้อยเลย
รับรองว่าแฮงยกนี่
ยืนนี่จะบ่ตก
เอาผมสิลองยืนเบิ่งครับ โอ้ ขึ้นได้ครับ แฮงครับ ไฮดรอลิกแฮงครับ ยกคนได้สบายครับ รับประกันตลอดอายุการใช้งาน ศิริศักดิ์การช่างครับ มีหยังติดต่อเบอร์โทรยัง เบอร์โทร
066
066
010
010
3257
3257 ครับ โทรมาคุยนำเพิ่นนะครับ ผู้ใดค่าอยากได้สเปคต่ำๆ ลง
ตัวเบอร์ใส่เบียร์ตัวนั้น
เดี๋ยวผมสิลงเบอร์ไว้ให้นำใต้คลิปนี่ครับ เผื่ออยากได้ไปลากซื่อๆ ก็บ่ต้องเอาผาน มาแต่งเอา แต่งเอาแต่โตมันนี่ ไว้ถ้าลาก ไว้ถ้าลากมันลากหยังผู้ใดเฮ็ดสวนนี่ครับ ใบดันดินก็บ่เอาก็ได้ เอาสเปคต่ำๆ ก็ยังลองคุยนำเพิ่นเบิ่งนะครับ ฝากนำเด้อครับผม ฝากนำครับ คลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ครับผม